สวัสดีครับทุกคน คลิปวิดีโอนี้ ผมจะมารีวิว สอนการรีดเสื้อฮาวายครับทุกคน จะมาเริ่มกันเลยนะทุกคน อันนี้ก็เย็บทรายเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการรีดและ ทำรางดุม รีดนี้แหละครับไม่ยากหรอก เสื้อฮาวาย แผ่นหน้า แผ่นหน้าแผ่นซ้ายแล้วรีดแผ่นขวา เราจะเอาตะเข็บข้างนะทุกคน ตะเข็บข้างเป็นเกณฑ์ครับทุกคน เข็บข้างขึ้นมาเป็นไหล่เป็น เส้นรีดไหล่เนี่ย มันจะออกมาจากตะเข็บข้างและตะเข็บแขน ก็จะเป็นเส้นรีด เส้นที่ มีกลีบมีคลองรีดเนี่ย จะเส้นนี่แหละครับตะเข็บข้างนะขึ้นมาแขนนะ คงไม่ เนี่ย มันจะเป็นขึ้นมาเลย เสื้อ เชิ้ตเสื้อฮาวายก็รีดแบบเดียวกันนี่แหละครับทุกคน ก็จะเอา ตะเข็บข้างเป็น หลักเป็นเกณฑ์ เสื้อ ฮาวายเนี่ย บางทีก็ รีดง่ายๆ บางทีก็ แทบจะไม่ใส่หมอนเลยก็ได้นี่ ลองรีดแล้วก็ใส่หน่อยให้มันละเอียด ก็ รีดด้านขวาไปแล้ว นี่ตะเข็บด้านซ้ายครับทุกคน ทำง่ายๆครับ เราทำได้ เป็นช่างมือใหม่ ก็ทำได้ ใหม่ๆสดๆร้อนๆมีจักรเย็บผ้าอยากจะทำ อยู่บนอยู่ว่างๆ เสื้อ ฮาวายนี่คือง่ายสุดเลยนะครับทุกคน มันง่ายสุดแล้ว ง่าย เริ่มแต่ตัดเลยเริ่มจากตัดมาก็ง่าย มันจะไม่เหมือนเสื้อเชิ้ต ประเภทเสื้อมันมี มากมายหลายอย่างครับทุกคน เสื้อฮาวายเสื้อ ซาฟารีเสื้อเชิ้ตเสื้อแจ็คเก็ต ถ้าไปเรียนกันจริงๆก็เล่นกันสองสามปีเลยทุกคน กว่าจะได้ทำ แต่ละอย่างแต่ทำ อย่างไหนก็ได้ไปอย่างนั้นแหละครับ ทำบ่อยๆก็ชำนาญ เพราะฉะนั้นช่าง จึงมีช่าง เก่งเฉพาะทาง ช่างกางเกงเขาก็เก่งกางเกงช่างเสื้อเชิ้ต ก็เก่งเสื้อเชิ้ตช่างซาฟารี เหมือนหมอเลยทุกคน ช่างทั่วไปก็ทำได้หมดเหมือนหมอ โรคทั่วไปกับหมอเก่งเฉพาะทางนี่แหละครับทุกคน การเรียนมาร่ำเรียนมาก็มันก็เป็นอย่างนั้น บางบางช่างก็บาง เพื่อนบางท่านก็ เอาอย่างเดียว เรียนกางเกงอย่างเดียว บางช่างก็ เอาแต่เสื้ออย่างเดียว แต่ประเภทเสื้อจะได้หมดทุกอย่างเสื้อซาฟารีอะไรก็ได้หมดแต่จะเอาแต่เสื้อ ก็มี แต่ชอบ สำหรับผมก็ ก็จะทำได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยครับ เสื้อซาฟารีเสื้อ อะไรก็ได้ ทั่วไปก็ทั่วทั่วไป ทำได้ทั่วไป เสื้อ เครื่องแบบชุดเครื่องแบบทหารตำรวจ ตะเข็บนูนตะเข็บกลม ก็ทำได้หมดแล้วครับ เครื่องแบบ ชุดตำรวจ เครื่องแบบตำรวจตะเข็บ นูนนะครับทุกคน บาง ท่านก็ใส่ตะเข็บกลม ก็ทำหมดแล้วครับ เป็นช่างเย็บ มีงานอะไรออกมาก็ทำกันหมด แรกๆก็ เสื้อเชิ้ตนี่แหละครับ พื้นฐานเบสิกอ่ะ แล้วก็เสื้อเชิ้ตนี่แหละ ต่อมาก็เอาขาดช่างเอาก็เราเมื่อ ทำเสื้อเป็นแล้วมันก็ อันนั้นมันก็เป็นเสื้อเชิ้ตเหมือนกัน เพียงแต่มันเพิ่มกระเป๋าเพิ่มตะเข็บมา ไม้รางดุมมาทุกคน เสื้อฮาวายจะลงจากปกมาลงจากฮาวายมาสี่นิ้วครับทุกคนนี่ สี่นิ้ว เพราะว่าจะเปิดคอกว้างหน่อย แล้วก็ต่อมาเสื้อตัวนี้มันยาว ไม่ยาวมากก็ สามนิ้วครับทุกคนสามนิ้วครึ่ง แล้วก็สามนิ้วครึ่ง มันจะทบเหมือนเสื้อเชิ้ตไม่ได้เพราะว่ามันมันมี เม็ดดุมสี่เม็ดครับทุกคน เม็ดดุมมีสี่เม็ด เสื้อ จะตัวใหญ่ขนาดไหนก็ช่าง จะใส่เม็ดดุมแค่สี่เม็ดเท่านั้นตามหลักการ แต่ก็ไม่ ตายตัวหรอกครับ ถ้ามันยาวมากๆของ ชาวต่างชาตินี่ จะใส่ห้าก็ได้แต่ยาวก็ไม่ แล้วแต่ชอบครับทุกคน นี่บอกว่าแล้วแต่ แต่ช่างจะคิดว่ามันสมดุลยังไง ถ้ามันใส่สี่เม็ดมันห่างไว้เขาก็ใส่ ห้าเม็ดก็ได้ มันอยู่ที่ ความสมดุล นี่ ข้างนี้ติดเม็ดติดเม็ดดุมนะทุกคน ผมก็จะไปทำการนี่ปกเขาทุกคนนี่ สวยไหม <laughs> ผมว่ามันสวยอยู่นะทุกคนนะ สวยไหมครับนี่ปกเสื้อฮาวายนี่ เสื้อนี้คือคือรีดแล้วครับทุกคนรีดแล้ว แล้วจับให้ดู ซูมกล้องไม้ใกล้นี่เสื้อฮาวาย นี่ผมรีดแล้วนะครับเนี่ย แทรกหลังดุมแล้วก็ใส่ได้เอาไปซักแล้วก็ใส่ได้ นี่ก็หลัง แขนไหล่นี่ปกครับทุกคนปก ปกฮาวายสวยมาก ผมจะทำครับทุกคนผมเย็บเสื้อฮาวายเนี่ย วันละสิบสองตัวได้นะทุกคน เย็บครับไม่ได้ตัดเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเสื้อผ้าขาย ทำขายเราเป็นช่างอย่างเงี้ย นี่ครับเนี่ย สวยไม่ปกมันสวยสวยมากเลย นี่เปิดรอโอ้ใส่ทอง นี่ปกเนี่ย เพราะว่ามันสวยสวยมากเลย อ่า แต่ผมยังยังว่ามันสวยเลย ทุกคนปกเสื้อ ถ้าใครอยากได้แบบปกก็มาหาผมครับทุกคนมาเลยผมจะก็จะจะ เอาแบบปกให้ถ้าทำแล้ว เข้าปกวิธีการอะไร สงสัยอะไรก็ก็มาได้เลย เนี่ยเห็นไหม ปกนี่สวยมากเลย ผมก็จะทำอย่างนี้แหละ นี่ปกเสื้อฮาวาย ต่อไปผมก็จะมาทำการ ทำรางดุมครับทุกคน ทำรางดุม ผมจะเอาด้ายสีดำ ทำรางดุมเลยเพราะว่า มันไม่ทันแหละครับ <laughs> ผมจะย้ายกล้องผมไม่ได้เตรียม ผมไม่ได้เตรียม ได้เอาไว้ ไม่รู้มีหรือเปล่านี่ มีอยู่มีอยู่ ผมจะเอาด้ายที่ ทำเสื้อ สีดำเหลือ มาทำรางดุมเลย ผมจะย้ายกล้องมาที่นี่นะทุกคน คลิปนี้ก็จะยาวยาวเพราะนี่แหละ คงจะยาวเพราะ มันจะยาวเพราะผม โอ้ มันจะยาวเพราะผม ย้ายกล้องเลยเหรอครับทุกคน ไม่เป็นไรหรอกครับขอให้เพื่อนช่างได้ความรู้ ยาวนิดหน่อยไม่เป็นไร ผมก็จะมาทำการ เซ็กรางดุมเลย มันจะ ลำบากหน่อยครับทุกคนผมทำคนเดียวนี่ผมทำคนเดียว ถ้ามี คนมา ถือกล้องให้ มันก็คงจะไม่ ลำบากหรอก นี่ก็อย่างว่าแหละครับคนเดียว ทำอะไรก็ตามทำคนเดียวก็มันก็จะลำบาก จะเอาได้สีดำนี่แหละครับทุกคน ได้ก็มองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงว่ะ ได้เถอะได้เถอะเออ ได้พอดี บางทีผมจะ จะจะบอกวิธี ว่าสอนก็ได้ว่าบอกก็ได้ วิธี จักเย็บผ้า ไม่เกาะได้เย็บไม่ติด เนื่องจากเข็มหัก อย่างเงี้ยผมก็จะมีวิธี ที่บอกเพื่อนช่างอยู่กับทุกคน เฮ้ยทุกคน นี่หมายรางดุมก็ เซนครึ่งครับทุกคน เซนครึ่ง เซนครึ่งรางดุมแล้วแต่เม็ดเม็ดใหญ่เม็ดเล็กอันนี้ผมก็เม็ดไม่ใหญ่หรอก เซนครึ่งถ้าเป็นเสื้อซาฟารีก็ สองเซน ก็จะทำการ เนี่ย มันจะซิกแซกไป อยู่คนละฝั่ง ปรับได้ให้มัน ไปซ้าหน่อยทีๆหน่อยครับทุกคน มาถึงจุดหมายก็ ก็หยุด ผมจะเอาด้ายสีดำ ให้เพื่อนช่างได้เห็น เวลา เวลาแซกลังดุม นี่เอา ติดติดกันมาเนี่ยชิดชิดกัน ก็พอหนีบได้นะทุกคนก็พอหนีบ พอมีกรรไกรหนีบได้ อ่า เวลาหัวท้ายก็ ก็จับอย่างเงี้ย ให้มันกว้างๆหน่อย ตัวปรับ ตัวนี้หัวท้าย เอาจะย่ำกวม ย่ำกวมให้อยู่กับที่นี่ ไม่ให้ลุย นี่ครับทุกคน อันนี้ก็เป็นการเป็นแนวทางนะทุกคน แต่เพื่อนช่างถ้ามือใหม่จริงๆก็คงจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเป็น ช่างอยู่แล้วก็ ทำได้นะทุกคนทำได้ อย่างนี้เขาก็จะทำกันอย่างนี้แหละครับ ผมจะทำอย่างนี้ หรือช่างอันอื่น ก็ทำเหมือนกัน จะมีหัวท้ายครับ แม้จะไปใช้จักร จักรใหญ่ทำรางดุมก็ทำเหมือนกัน แต่เขาจะทำอัตโนมัติ แต่เขาจะอัตโนมัตินะ แม้แต่ แซกกลางดุมแซกไป ถึงกำหนดแล้วมันก็ มันก็สับเองครับทุกคน มันจะสับเอง ตัดเองอ่ะ หนีบรูเดียวเองเลย แต่เขาเป็นคันแล้ว ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วก็ทุกคน เขาก็ทำการ รับจ้าง รับจ้าง ทำรางดุม รับจ้างแซกรางดุม เสื้อเสื้อขายครับทุกคน เยอะแล้วเขาไม่ทำทำรางดุมหรอกเขาจะไป ให้ ร้านเขาจะทำรางดุมโดยเฉพาะ ตัวหนึ่งก็ไม่กี่บาทแล้วก็ทุกคน เป็นงานรับเหมากันเยอะ เขาก็ไปรับจ้าง เขาก็ไปจ้างทำเพื่อเพื่อมันจะได้สวย ความแตกต่างความแปลกใหม่ของ ห่างกัน ถ้าจากมันไม่เดินก็ ดึงดึงเอานะกันนะ ก็ดึงผ้าไป ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ไป ย่ำหัวท้าย นะครับทุกคน มันจะย้ำอย่างเงี้ย นี่นะทุกคนเนี่ย รางดุมมันจะเป็นอย่างเงี้ย หรือว่ากล้อง โคมจะบังกล้องหรือเปล่าก็ไม่รู้ โคมไฟครับต้องใช้โคมไฟ อย่างนั้นมัน ก็ทำไม่ได้มองไม่เห็น อยู่ที่มืดครับทุกคนอยู่ในบ้าน ผ้ามันฝืดนะทุกคน ติดจัก เป็นบางผ้านะ ผ้าที่เราเย็บนะมันก็ไม่ได้ เหมือนกัน ไม่ได้ง่ายเสมอไป มาเย็บจากแท่นธรรมดานะ บางทีมันอาจจะจักไม่วิ่งก็ได้ นี่หัวท้ายก็ทุกคนหัวท้ายมันจะย่ำให้ดูนี่ ทำไม่ได้ก็ จะซักแซกเลยก็ได้ ปกติสมัยก่อนก็ก็แซกไปเลยเนี่ย ไม่ต้องย่ำหัวท้ายก็ได้ไม่ต้องย้ำเลย แซก สองข้าง เป็นขนานกันอย่างเงี้ยก็ ตัดเลยแต่มันไม่ดีครับไม่ไม่สวยหรอกทำอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเพื่อนสั่งถ้าเพื่อนสร้างทำไม่ได้ก็ ก็แซกขนานกันแค่นั้นก็พอ มันไม่ลุยหรอกครับมันไม่ยุ่ยออกหรอก มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ คลิปวิดีโอนี้ ที่ผมมาสอน รีดเสื้อ แซกรางดุมทำรางดุมนี้ก็ ก็จะจบลง เท่านี้นะทุกคน เพื่อนสร้าง คิดว่าคงจะได้ความรู้กับผมไม่มากก็น้อยครับทุกคน นี่ครับรางดุม เออจะจะจะแซกมาแซกย่ำหัวท้าย หัวท้ายหัวท้ายสีเม็ดดุมครับทุกคน แต่ผมก็จะทำการท่าท่าเป็นบางครั้งนะก็ใช้เหล็กเลาะ แต่ผมใช้กรรไกรนี่ก็ได้ ไม่เอาใหญ่นะ มันจะหลวมไป คลิปวิดีโอนี้ ที่ผมมารีวิวสอน วิธีแซกกลางดุม วิธีเลือกรีดเสื้อฮาวาย ก็จะจบลง แค่นี้นะทุกคน ถ้าเพื่อนช่าง คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะ เป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำลงคลิปอีกต่อไป ครับทุกคน สวัสดีครับ จบแล้วนะทุกคน